ปราสาทปลายบัดหนึ่ง ตั้งอยู่บนเขาปลายบัด อยู่ในเขตของตำบลจรเข้มาก อำเภอประโคนชัย เป็นเทวสถานในศาสนาพราหมณ์ฮินดู ลัทธิไสยวนิกาย และพุทธแบบมหายาน เริ่มสร้างขึ้นในราวๆพุทธศตวรรษที่ สิบห้า หรือประมาณพันกว่าปีมาแล้ว เป็นลักษณะของศิลปะขอมแบบคลังต่อกับแบบปาปวน สภาพเดิมที่ค้นพบอยู่ในสภาพที่พังทลาย เนื่องจากมีผู้ลักลอบขุดหาสมบัติ โดยทางกรมศิลปากรได้บูรณะแล้วเสร็จเมื่อประมาณปี พอศสองพันห้าร้อยหกสิบ ใช้งบประมาณไปกว่า สี่ล้านบาท ลักษณะทางกายภาพมีองค์ปรางประธานขนาดใหญ่ หันหน้าไปทางทิศตะวันออก มีฐานเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสย่อมุม สร้างขึ้นด้วยหินทรายและอิฐ มีอาคารที่เป็นบริวารอีกสองหลัง ตั้งอยู่ด้านหน้าองค์ปรางประธาน ตัวปรางประธานตั้งอยู่บนฐานรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า จึงสันนิษฐานว่าด้านข้างขององค์ปรางประธานเคยมีปราสาทอีกสองหลังที่สร้างด้วยอิฐและพังทลายลงแล้ว โอ้ ขาดไม่ได้เลยนะสำหรับคนไทยเนี่ย อุ้ย โอ้ ตกใจหมด สวยงามมาก ทำด้วยอิฐ อันนี้ไม่ทราบว่าช่างสมัยไหนนะครับ อาจจะสมัยเร็วๆนี้แหละ ไม่กี่ปีมานี้แหละ วินัย อันนี้เป็นบรรณาลัย น่าจะไว้เก็บตำราหรือว่าสูตรยารักษาโรค แล้วก็เป็นที่พักของหมอยาหรือว่า พวกฤาษีนักพรตโยคี ส่วนหลังคาคาดว่าน่าจะทำด้วยไม้นะครับ ซึ่งก็ได้ผุพังไปหมดแล้ว อันนี้เป็นปรางประธาน มีทับหลังที่ยังแกะสลักไม่เสร็จนะครับ หินบางก้อนก็จะเป็นของใหม่ที่ทำขึ้นใหม่ หินทรายครับ สีขาว อืม อันนี้เป็นประตูหลอก เหตุผลอาจจะเป็น น่าจะเป็นเรื่องของความแข็งแรง ถึงทำประตูได้แค่ช่องเดียวทางเดียว ก็มีหินอีกจำนวนหนึ่งนะครับ ที่ยังกองอยู่ข้างนอก เสาประดับ อ่า ประตู ลวดลายการแกะสลักส่วนใหญ่คือยังทำไม่เสร็จนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเสาใหม่ โครงสร้างก็ประกอบด้วยหินทรายและศิลาแลง อันนี้คือที่บรรณาลัย มีอิฐด้วยครับ มีอิฐ พญานาคก็มีแบบไม่ใช่นาคหัวโล้นแล้ว อย่างของปราสาทเมืองต่ำจะเป็นนาคหัวโล้นครับ อันนี้น่าจะอยู่หลัง
ลมเย็นมากเลยครับ อากาศถ่ายเทสะดวก
อันนี้เป็นศิลาแลง ในศิลาแลงจะมี มีโลหะเหล็กอยู่
ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ
ละหานทรายทีวี ทีวีของคนละหารทราย ละหานทรายทีวี ทีวีของคนละหารทราย